เห็นบอกว่าพวกอาหารการเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการวางแผน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สูตรอาหารสูตรยารักษาโรคทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้
อ๋อ
ไปหาความรู้มาจากไหนคะ
อ๋อความรู้หนึ่งก็คือมาจากที่ปศุสัตว์จัดการอบรม ในเชิงวิชาการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ยาและการฉีดยาเองในฟาร์มคือต้องดูแลตัวเองค่ะเพราะบางครั้งคือปศุสัตว์ที่มีอยู่คือให้บริการไม่เพียงพอค่ะทีนี้เรามีวัวเยอะเราจำเป็นต้องเป็นเองทุกอย่างค่ะ คือพึ่งพาตัวเองค่ะขอบคุณกองทุน FTA มากนะคะที่ให้โอกาสเกษตรกรรากหญ้าได้มีโอกาสได้เลี้ยงวัวในสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะต้องขอบคุณมากๆค่ะและ มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราได้มีความมุ่งหวังและยั่งยืน ในการทำอาชีพของเกษตรกรรากหญ้าค่ะ
อืม
ขอบพระคุณมาก
ค่ะกองทุนก็ขอบคุณ
ขอบ
โกสนฟาร์มนะคะที่หมายถึงว่าเป็นต้นแบบเนาะต้นแบบหนึ่งของผู้ที่มีความมุ่งมั่น
ค่ะ
ในการที่เราเนี่ยไป ได้รับการสนับสนุนมาแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะเจอ
ใช่ค่ะ
อุปสรรคเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ตอนให้คำสัมภาษณ์ไปเนี่ยเราคือเลือกที่จะพึ่งพาตัวเองก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้ไขปัญหาก่อน สู้ อดทน
ค่ะ
เดินต่อ แล้วก็สัญญาว่ากองทุนก็จะ อยู่คู่กันไป
ค่ะ
มีอะไรเราก็ เป็นเพื่อนคู่คิดทำงานร่วมกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวหน้ามากค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ